สวัสดีคุณผู้ชม The Standard ค่ะ ตอนนี้อยู่กับฝนภัทรดามณี content creator ของ The Standard ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ตอนนี้นะคะรถของคุณเศรษฐา ทวีสินนะคะกำลังเลี้ยวเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ เพื่อพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะรถของคุณเศรษฐานะคะ เข้าไปบริเวณด้านใน ทำเนียบรัฐบาลนะคะ บริเวณตึกไทยคู่ฟ้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฝนจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณเศรษฐา ทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะคะก็ได้เดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลค่ะเพื่อพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าค่ะภายหลังจากที่มีการโปรดเกล้า มีพระมีพิธีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะแต่งตั้งคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีในเมื่อวานนี้ค่ะก็ ขณะนี้นะคะคุณเศรษฐาก็ได้เข้าไปยังบริเวณด้านในตึกไทยคู่ฟ้านะคะซึ่งเป็นอาคารสำหรับการทำงานของนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์นะคะก็เดินทาง เดินทางด้วยเดินทางมายังตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อปฏิบัติภารกิจตามปกตินะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ยังจะยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการจนกว่าคุณเศรษฐา ทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีจะทำการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี อย่างแล้วเสร็จนะคะจากนั้นก็จะนำรายชื่อทูลเกล้า ขึ้นไปค่ะแล้วจากนั้นต่อมาก็จะเป็น เมื่อได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าลงมาอีกครั้งก็จะถือว่า และกระบวนการหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ กระบวนการถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธี สำหรับพิธีถวายสัตย์ ปฏิญาณตนเรียบร้อยก็จะถือว่าคุณเศรษฐาก็จะเป็น นายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบอย่างสมบูรณ์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะหมดวาระนายกรัฐมนตรีอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะ โดยมีรายงานนะคะคุณผู้ชมว่าการมาพบพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ของคุณเศรษฐานะคะก็จะมา เป็นการพบอย่างส่วนตัวค่ะเพื่อที่จะเข้ามา ทักทายสวัสดีรวมถึง เข้ามาขอคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในฐานะของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปค่ะ นี่นะคะนี่คือบรรยากาศสดๆจากทำเนียบรัฐบาลค่ะวันนี้ก็มีสื่อมวลชนนะคะมารอกันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะมีการแจ้งอย่างเป็นทางการเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งมีสื่อมวลชนรอเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมภายหลังจากที่ คุณเศรษฐานะคะได้ รับการ โปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเมื่อวานนี้นะคะคุณเศรษฐาเองก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนที่ทำการของพรรคเพื่อไทย ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมถึง การเข้ารับพิธีพระพระบรมราพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้น ที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะคะพร้อมกล่าวต่อไปอีกว่าตนเองนั้นไม่ค่อยมีความคุ้นชินกับงานพระราชพิธีจึงมีความรู้สึกประหม่าแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคุณเศรษฐายังกล่าวอีกนะคะคุณผู้ชมว่า ตนเองมีความพร้อมที่จะบริหาร ราชการแผ่นดินนะคะแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆอย่างเต็มที่แต่ว่ารัฐบาลการร่วมรัฐบาลของคุณเศรษฐาในครั้งนี้นะคะภายใต้การนำของคุณเศรษฐาในครั้งนี้ก็เป็นรัฐบาลผสมค่ะก็ต้องให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะก็จะต้องมีการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นการ แบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะรวมถึงนโยบายด้วยนะคะซึ่งยืนยันว่าตอนนี้นะคะโผ รัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้กำลังคืบหน้าไปด้วยความไปได้ด้วยดีค่ะ ขณะเดียวกันนักข่าวเองก็ถามถึงการ สวมกอดกับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะที่ก่อนหน้านี้ก่อนช่วงเลือกตั้งมีการ พูดพาดพิงกันในหลายๆครั้งนะคะคุณเศรษฐาก็กล่าวว่าเรื่องนี้ได้คุยกับคุณอนุทินแล้วก็ยืนยันว่า ทั้งสองคนทั้งคุณอนุทินและคุณเศรษฐาก็รู้จักกันมานานค่ะแล้วก็ได้ปรับทำความเข้าใจกันแล้วแล้วก็ขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องคดีต่างๆก็ได้ถอนฟ้องไปเช่นเดียวกันตอนนี้ก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไปในทุกมิติค่ะ ส่วน นโยบายที่ทุกๆคนรอคอยนะคะก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะคุณเศรษฐาก็กล่าวว่านโยบายนี้ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยซึ่งขณะนี้ก็อยู่ ระหว่าง การรวบรวมข้อมูลนะคะแต่ว่ายืนยันว่าพร้อมที่จะดำเนินงานทันทีค่ะถ้าเมื่อแล้วเสร็จนะคะ ค่ะคุณผู้ชม และนี่คือบรรยากาศ ส่วนหนึ่ง ช่วงที่คุณเศรษฐาเข้าไปพบพลเอกประยุทธ์นะคะ เดี๋ยวฝนขอยุติการรายงานสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าหากคุณเศรษฐาเดินออกมาจาก ภายหลังจากการ หารือกับ พลเอกประยุทธ์แล้วนะคะผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะตอนนี้ขอยุติการรายงานสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะ